กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยขมิ้นชันตราบีจีนะฮะกระเพาะอาหารที่จุกเสียดแน่นเฟ้อนะฮะ กระเพาะอักเสบกรดไหลย้อนนะฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะทานได้หนึ่งเม็ดสามเม็ดห้าเม็ดก็ได้
ครับ จัดไปเลย
เพราะว่าของเราเนี่ยแตกต่างที่จากของที่ขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป
ครับ
คือร้านสะดวกซื้อทั่วไปเขาจะเป็นบดผงมันจะมาบดทั้งเนื้อและก็บดทั้งเปลือกใส่เข้าไปด้วย
ใช่
แต่ว่าของ บี จี เนี่ยนะขมิ้นชันตรา บี จี เนี่ยเขาจะเอาเฉพาะเนื้อล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เขาเอาเขาเอาผงเอาเปลือกออกไป
ครับ
แล้วก็ใช้กรรมวิธีพิเศษซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเรา
ครับ
แล้วก็บรรจุนะฮะอยู่ในขวดขวดข้างหน้าเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
แล้วก็การรักษาการดูแลเนี่ยนะฮะมันจะได้ผลเร็วกว่า
ครับ
และก็ยาวนานกว่าสำหรับขมิ้นทัดขมิ้นชันตราบีจีวันนี้ขมิ้นชันตราบีจีมาในเขาเรียกว่าโอ้โหโลหลักร้อยค่ะ
คุ้มจริงๆนะฮะ ต้องบอกเลยนะฮะ ก็คือ หนึ่ง กระปุกเนี่ยปกติราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะได้โปรพิเศษอย่างที่แม่บอกไป โปรสบายกระเป๋านะครับ ซื้อเยอะจ่ายน้อยครับ ซื้อ ห้า กระปุกเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้น
ค่ะ
หารแล้วก็เหลือแค่กระปุกละแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจนะครับ เบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สอง สี่ นะครับ แล้วก็ ไลน์แอดมุมขวาหน้าจอครับ โค้ดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยกับคอมเมนต์ชันตา บี จี นะครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อกันเลยค่ะ
อ่ะไปดูครับพี่หนุ่มกรรชัยครับ คุมตัวเองไม่ไหวเมื่อวานเหมือนเหมือนจะมีดราม่า
มีอะไรอีกอะ
ดราม่าและโมโหในรายการเหมือนกันนะ
ค่ะ
กาโหนกระแสเลยเพราะว่าช่วงหลังมานี้เนี่ยคนสนใจมากยิ่งขึ้น
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่คุณป้าคนนั้นที่บอกว่าขออนุญาตพูดได้ไหมคุณหนุ่มอ่ะก็หลุดไปแล้วคำหนึ่ง
คำว่าอะไรอ่ะ
ไหนจะเป็นแม่ฮะ
คำว่าอะไรอ่ะ
ที่พูดคำว่าคอวยไงที่ป้าคนนั้นไง
อ๋อ คือพูดจาหยาบ
เออ
คิดวิเคราะห์แยกแยะเอ
เออก็ได้แหละคิดพี่เขาแยกแยะต่อมาเนี่ยก็เป็นแม่น้ำหนึ่งไงที่ไปพูดที่เรานำเสนอข่าวไป
อ ว่าพูดว่าไงอ่ะ
เออ
เย่เย่มารุโกะเย่เย่
เออ เย่เย่ไม่รู้ ก็ไม่เคยเย่อะไรอย่างเงี้ยตอนหน้า
เย่เย่ยังไม่เท่าไหร่นะ
เออ ก็เขาไม่ได้พูดเย่เย่ไง
เออ
ก็เขาพูดตรงๆเลยไงเออ
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วโอมเคยโดนไหมเย่เย่อ๋อไม่โดนนะโอเคค่ะ
ไม่ไม่โดนไม่โดนนะฮะ คือล่าสุดเมื่อวานปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้ว
เอ้ยอีรันอีโดมอีโอมนี่มันไม่เคยโดนอะไรทั้งสิ้นเนาะ ติงนี่สะดือใช่ไหม
ไม่เคยโดน
อืม
บอกว่าเนี่ยเมื่อวานในรายการโหนกระแสครับมีปัญหาขึ้นอีกครั้งคุณแม่ซึ่งหนักหนาสาหัสกว่าครั้งก่อนๆเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอีกอ่ะ
จนเสียงวิจารณ์แบบหนาหูมากเป็นรายการสดไงแม่ที่เราพูดกันนะเนาะ
เออว่า
ควบคุมอะไรยากก็เป็นการนำเสนอคู่กรณีจากเรื่องเมียเก่ายกพวกไปตบเมียใหม่จนดั้งหักที่อุดรธานีไง
เออ ค่ะ
ก็มาร่วมรายการปัญหาคือผู้ร่วมรายการต่างโอ้โห ชนกันนะแม่
ค่ะค่ะค่ะ
สู้กันนะพูดคำหยาบมาบ่อยมากทั้งขายกีขายหอยอะไรอย่างเงี้ยขายพูดตรงๆเลยนะ
อ๋อฮะ
โอ้โหพี่หนุ่มกรรชัย มันบอกไม่ไหวแล้วแบบขอโทษไม่ทันแล้วอ่ะเพราะมันเป็นรายการสดนะฮะ
อืม
ไม่รู้บรรยากาศใช่ไหมอยากเห็นไหมแม่เห็นคลิปยัง
ค่ะอยากฟังอยากฟังค่ะ
ไปดูคลิปสิ
ค่ะพี่ค่ะ
พี่จะบอกให้นะฮะคือการที่น้องพูดอย่างนี้ทะเลาะกันแล้วแล้วรายการเราสั่งน้องแล้วตั้งแต่แรกถูกไหมฮะว่าอย่าพูดคำพูดนี้ออกมา
ค่ะพี่
ช่วยบอกคนข้างๆน้องด้วยนะฮะ
ค่ะพี่
คือคือเราห้ามหลายครั้งแล้ว นะครับเพราะนี่มันเป็นรายการสด
ค่ะ
แล้วผมก็ขอแล้วว่าเอออย่าพูดในคำนี้ออกมาหรืออะไรเงี้ยผมห้ามแล้วคุณก็ไม่ฟังกันเลยเนาะ แล้วคนข้างๆเขาหูตึงหูแตกหรือเขาไม่เข้าใจอะไรหรือว่าไงฮะ คุณจะทะเลาะอะไรยังไงกันคุณทะเลาะกันได้นะครับผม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 เปิดเวทีให้คุณเคลียร์กันเจรจากันแต่อย่าถ่อยในรายการอย่างนี้ผมขอร้อง ทั้งสองฝ่ายนะฮะ
มันพูดอะไรไม่เห็นได้ยินเลย
มันมันไม่เหมาะสมครับ
ค่ะ
ไม่เห็นได้ยินเลยอ่ะ
โอเคนะฮะฝากบอกคนข้างๆด้วยมันไม่ได้เกี่ยวกับเขาอย่าพูด
ไม่ไม่ได้ยินใครพูด ไม่ไม่ได้ยินใครพูด
ไม่ได้ยินว่าพูดอะไร
ไม่คืออันคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่พี่หนุ่มวีนไง
อ๋อ
เออแต่ก่อนหน้านั้นก็มันพูดว่าขายกีขายหอยอะไรอย่างงี้ไงแบบแล้วก็ด่ากันหยาบคาย
เขาใช้คำว่ากีหรือ
อันนั้นเลยไม่พูดหรอกคำว่ากีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออบอกว่าไม่ได้ขายนั่นแล้วก็ไม่ได้ขายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็นอกจากพูดคำเนี้ยมันก็มีการด่ากันแบบหยาบหยาบคล้ายๆก็เป็นคำหยาบที่แบบก็มันคำที่ไม่ดีอะออกอากาศไปนะ
เช่นเช่นเช่น ไอโอมโอมปกติโอมอยู่นอกห้องโอมเขาพูดหยาบอยู่แล้วเอาพูดว่าไง
ฮะไม่โอไม่รู้รู้ว่าเขาพูดคำหยาบยังไม่ได้ดู
อ๋อ คือรายการโหนกระแสมันเป็นรายการสด
เออ อืม
รายการสดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุมไม่ได้ก็คือแขกรับเชิญอย่าง
แต่พี่หนุ่มเขาบอกไปแล้วไง
นั่นแหละน่าเห็นใจค่ะดิฉันเห็นใจนะคะ
เออ พี่หนุ่มเลยวีนเลยอ่ะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเวลาเขาจะให้แขกรับเชิญฮัลโหลหรือมีการโฟนอินเนี่ยเขาจะบอกก่อนทีมงานเนี่ยเป็นลูกสาวพี่เต๋าทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
เขาจะบอกก่อนว่าห้ามพูดคำหยาบนะคะ
เออ
ห้ามนั้นห้ามนู้นห้ามนี้นะคะให้ใช้เหตุและผลเขาจะบอกเพราะว่าน้องๆพวกนี้มืออาชีพไอ้ทีมงานเบื้องหลังนะพี่เต๋าสนิทมืออาชีพหมดพวกนี้ แล้วเสร็จปั๊บเนี่ย แต่เราเข้าใจแขกรับเชิญนะคะเวลามันคุยแล้วมันต้องเกิดการโต้เถียงกันอารมณ์ขึ้น
ครับ อืม
พออารมณ์ขึ้นความเป็นตัวเองก็ออกมา
อืม
พอความเป็นตัวเองออกมามันก็ดึงดึงดึงอ่ากีดึง อ่าหอยมากันเต็มไปหมด
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ถูกด่าเนี่ยไม่ใช่แต่ตัวหนูคนเดียว
อืม
รายการเขาถูกด่าด้วยก็คือพี่หนุ่ม
เออ ก็จะซวยไปกสทชเล่นอีก
ใช่
อืม
เพราะพี่หนุ่มเขาจะซวยเอาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเวลามันมีคนไปร้องเนี่ยเขาจะไปร้องที่กสทช
ครับ
พอไปร้องกสทชกสทชท่านก็ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบพอตรวจสอบเสร็จอ้าวพูดจริงนี่หว่า
ตรวจสอบ เออ
เอาพูดจริงเขาก็ต้องทำหนังสือเตือน
อืม
อ่ะอาจจะเตือนมาหลายครั้งทีนี้มันก็จะทำหนังสือปรับแล้วพอปรับไปมากๆก็มันจะเป็นหนังสือที่แบบว่างดออกอากาศ หรือห้ามเอาพี่หนุ่มมานั่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะโดนกระทบกันไปหมดไง
อืม อืม มันก็มีปัญหาเรื่องสปอนเซอร์อีก
มันจะมีปัญหา มันจะมีปัญหาไงลูกนะคะ
อืม
แต่ การด่ากันเนี่ยชาวบ้านก็ดันชอบอีก เพราะคนดูโหนกระแสส่วนใหญ่เป็นชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้านชอบ แต่กสทชไม่ไม่ประทับใจ
ไม่มันก็วีนกันได้แต่ว่ามันไม่ควรมีคำหยาบไง
โอมต้องเข้าใจว่าเวลาเอาชาวบ้านมาคุยกันเนี่ยมันไม่เหมือนดาราคุย
ครับ
ชาวบ้านคุยกันเนี่ย เขาไม่รู้ว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้
อืม
หรืออาจจะรู้แล้วอารมณ์พาไป
อืม
ถามว่าทีมงานเตือนไหมพี่กล้าพูดเลยว่าเตือน
อืม
ก่อนจะโฟนอินเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วเพราะเขาจะต้องคุยทั้งสองฝ่ายก่อน
เขาบอกมาแล้ว อย่าพูดอะไร ไม่ให้พูดอะไร ครับ
พี่ถึงได้บอกโหนกระแสเป็นรายการที่ทำยาก
อืม
เพราะมันคุมลำบากก็ฝากกสทช.ด้วยต้องเห็นใจเขานิดนึงนะคะท่านนะคะเพราะว่ามันลำบากจริงๆรายการสดเนี่ยพี่เต๋าบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุด
อืม <chuckles> อืม
นั่งจัดๆอยู่ไฟดับ
control ไม่ได้
นั่งจัดๆอยู่แขกรับเชิญเป็นลม
เออ
นั่งจัดๆอยู่ด่ากันในรายการมัน control ไม่ได้จริงๆ
เออ อืม
อืมเรื่องจริงนะคะอันนี้
เราเบรกไม่ทันนะเนาะ
เบรกไม่ทันค่ะพี่เต๋าบอกเลยเบรกไม่ทัน
อืม จริง นะฮะ
เบรกไม่ทันอะไรที่มันสดเนี่ยมันจะเบรกไม่ทันมันต้องปล่อยไปเลย
อืม
จนกว่าจะตัดเป็นสปอตโฆษณาไปเด็กน้องๆผู้หญิงเนี่ยพี่เต๋ารู้จักหมด
โฆษณาอืม อืม
มันทำอะมันเก่งพวกเด็กพวกนี้มันเก่งมากด้วยไม่ได้เก่งธรรมดานะเพราะมันต้องหาเคสในแต่ละวันแต่ละวันสมมุติว่าแล้วมันมีเคสคิวแทรกคิวแทรกเด็กต้องประสานงานประสานงานต้องติดต่อกันแล้วคนนี้ออกคนนี้ไม่ออกยากนะรายการนี้ยากพิธีกรอย่างพี่หนุ่มก็ยาก
อืม อืม
เพราะว่าเจ็ดอ่าห้าวันแม่งต้องรู้เรื่องชาวบ้านทั้งห้าเรื่องเลยอ่ะ
อืม
บางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องที่เราอยากจะรู้แต่เราก็ต้องทำการบ้านว่ามันเกิดการขัดแย้งเพราะอะไรมันเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะโหนกระแสเนี่ยมันเป็นรายการที่มันแมส
อืม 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 ครับ
ชาวบ้านดู
ใช่
พี่บอกเลยเป็นรายการที่ยาก
อ่าเอาใจช่วยพี่หนุ่มนะก็กสทช
เออเป็นรายการยากพี่เต๋า
กสทชก็อ่า
ไม่หรอกแต่แต่ถ้ามีคนคนร้องไปกสทช.ท่านต้องทำตามหน้าที่
แล้วช่วยช่วยเออ ครับก็อย่าร้องขอคนนะอย่าร้อง
แต่ถ้าแต่แต่โอ้ก็อย่าไปร้องเขาเลยมัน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 เป็นรายการสดมันคุมยากพี่เต๋าบอกเลยมันคุมยาก
อย่าไปร้องเลย เออ ให้สมองซะว่าเป็นรายการที่ทำให้เรานั้นมีความสุขในการดู
มันมันคุมยากพี่เต๋าบอกเลยแล้วรายการที่เอาคู่ขัดแย้งมาออกในรายการยิ่งยาก
อืม
อีกคนนึงก็จ้องจะขย้ำอีกคนนึงอีกคนนึงก็จะจ้องจะเตะอีกคนนึงจะตีอีกคนนึงคนที่ห้ามทับได้คือทีมงานกับพิธีกร
อืม อืม ครับ
เท่านั้นรายการประเภทนี้รายการเนี้ยมันยากพี่เต๋าบอกเลยมันทำยาก
โอเค
พี่พูดเลยพี่กล้าพูดเลย
อืม
พี่ยังบอกเลยว่าเก่งกันจังเลยว่ะพวกแกพวกแกนี่ทำรายการกันเก่งมากเลยอ่ะเคสแต่ละเคสแม่งไม่ได้ติดต่อกันง่ายๆนะต้องหาเบอร์ถูกต้องไหมหาเบอร์เบอร์แม่งไม่มีต้องจนไปควานจนจะได้เบอร์ไอ้แขกรับเชิญคนนี้มาแม่งโทรไปก็ไม่รับเบอร์แปลกๆนัดเรียบร้อยมันโทรไปมันไม่รับสายอีก
อืม อืม ไม่มาเทคิว
บางทีมันเทคิว
เออ
บางทีแม่งรถติด
เออ
เพราะคุณอย่าลืมว่ารายการนี้จัดที่พระรามสี่
อืม
รถติดอยู่แล้ว
ต้องวางแผนเวลาอีก
อ่าถูกต้อง
แต่บางคนมาจากต่างจังหวัดไม่รู้ทางไง
ถูกต้องมาแท็กซี่อีกแท็กซี่แม่งพาไปเขาบอกพาไปช่องสามพาไปหนองแขมอีก
เออ
ของช่องสามพระรามสี่
โง่อีกแท็กซี่ก็โง่อีกอ่ะ
ดีไม่พาไปถนนเพชรบุรี
เออ
นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้รายการรายการสดพี่บอกเลยมันยาก
อืม
ต้องต้องเออสมมติว่านัดแขกรับเชิญสมมติรายการมันพี่หนุ่มกี่โมงนะ
พี่หนุ่มสิบเอ็ดโมงเที่ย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 งกว่า
เที่ยงใช่ไหมเที่ยงเที่ยงเนาะเอาตีว่าเที่ยงเอาเที่ยงสดเที่ยงเนาะ
ประมาณเที่ยงแหละ อืม
แม่งต้องไปรอประมาณสักแปดโมงครึ่งเก้าโมงอ่ะแต่งหน้าทำผมอีกอ่ะ
ก็ต้องไปเช้า
แล้วก็ต้องไป brief สคริปต์กันอีกอ่ะ ไป brief สคริปต์กันอีกอ่ะ
อุ้ยเหมือนเก้า
แล้วพี่เต๋าเชื่อว่ามีหลายเคสที่นัดเที่ยงแล้วมา
เก้าโมงก็ไปเลย
สิบเอ็ดโมงสี่สิบ มีหลายเคสที่มา <laughs> อีกอีกไม่กี่นาทีจะเข้ารายการ
อืม
เพราะว่ามันเป็นรายการสดมัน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 คุมยากหมดพี่เต๋าบอกเลย
ส่วนใหญ่เนี่ย มากันประมาณเก้าโมงแหละเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่บางทีอ่ะมามามาสิบเอ็ดโมงครึ่งก็มี
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าเขานัดเช้าไงหมายถึงว่าถ้าเขาจะ
แต่ว่าบางทีน่ะรถติดเอยอะไรเอยรถเสียรถอะไรเอยหรือว่า
เออ อุบิเหตุอะ
จะกูจะมาดีไม่มาดีอะไรอย่างเงี้ยแม่งมันโผล่มาอีกทีสิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วอะ
เออ
แล้วกว่าจะขึ้นตึกขึ้นไปอีกอะขึ้นช่องสามขึ้นไปอีกนู่นนี่นั่นต้องแต่งหน้าอีกนู่นนี่นั่น
อืม
คือมันต้องเร็วอะแล้วมันต้องทีมงานนี่ต้องเป็นมืออาชีพแล้วน้องๆพวกนี้พี่เต๋ารู้จักหมด
อืม
มันมืออาชีพมากแล้วนะเด็กพวกนี้แล้วเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆหมดเลยนะที่มันทำกันเนี่ยน้องๆพวกนี้
เพราะว่าพี่หนุ่มเขาต้องทำสองรายการไงวันหนึ่งอ่ะ
ไอ้ไอรายการแรกไม่เท่าไหร่กูว่าเหนื่อยแต่โหนกระแสนั่นแหละ
เออ ก็ใช่ไงแต่มัน
โหนกระแสเพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่าบางเรื่องเราไม่ได้อยากจะรู้อะแต่แม่งต้องรู้กับเขาด้วยอะเพราะว่าต้องเอาข้อมูลที่จะมาถาม แล้วรู้เนี่ยไม่ใช่รู้แค่ผิวๆนะ มันต้องรู้แบบ รู้ลึก รู้แบบซอกแซก คิดคิดคิดแบบชาวบ้านคิดเลยอะเอาแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้น
อืม
มันจะเป็นยังไงมันต้องคิดแบบแบบหลายแบบอะหลายประตูอะโอ้พี่บอกเลยแล้วทีมงานเนี่ยมีไม่ได้เยอะ ก็ต้องนั่งเขียนกระดานที่จะป้อนคำถามให้พี่หนุ่มถามด้วยแล้วก็พี่หนุ่มก็ต้องถามสดด้วย
อืม
เข้าใจไหมอะแล้วถามยังไงแม่งไม่ให้ถูกฟ้องด้วยอ
อืมื
ม
นั่นแหละ
มันเป็นรายการยากพี่เต๋าบอกเลยมันเป็นรายการยาก
โอเค
เห็นใจเขาเถอะค่ะอย่าไปอะไรกับเขาเลยนะคะอย่าไปร้องเรียนเขานะคะสงสารเขาเราก็ดูรายการ
ครับ อ่า
ปล่อยปล่อยผ่านไปบ้างนะคะบางทีเขาคุมไม่ได้จริงๆและยิ่งโฟนอินมาจากทางบ้านใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
คุมไม่ได้พี่บอกเลยคุมไม่ได้
ครับ
อืมสงสารเด็กๆด้วยนะคะอ่ะมาหมดหรือยัง
อ่ะเดี๋ยวไปต่อนี่เลยนะฮะกับคุณอเล็กนะฮะที่เขินหนักเลยตอนนี้ยอมรับแล้วนะครับว่าไม่อยากโสดแล้วก็รับว่าจีบคุณโบจริงๆนะโบเมลดา
อเล็กอเล็กอเล็กเลนอธีรเดชอเล็กไหนอเล็กอเล็กธีรเดช
อ่า ธีรเดชอันนี้ธีรเดชเออนะ
อ๋อเขาก็มีสองอเล็กอเล็กเรนเดลกับอเล็กธีรเดชเออ
อ่า ใช่แต่ว่าอเล็กเนี่ยอันนั้นอเล็กอันนั้นอเล็ก
อันนี้อาเล็กอืมแต่มันออกเสียงเร็วๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละโอม
อาเล็กเอออันนี้สระอา เออเหมือนกันเลยแหละ บางคนก็งงเนาะคราวนี้ก็ต้องไปถามว่ายังไงสรุปแล้วยอมรับว่ากำลังเริ่มศึกษาดูใจกันมาเท่าไหร่แล้วเขาบอกยอมรับแล้วว่าตอนนี้ไม่อยากโสดแล้วศึกษาดูใจกันมาสองเดือนแล้วครับตกลงเป็นแฟนกันแล้วหรือยังบอกจริงๆก็เพิ่งเริ่มเองครับเราเพิ่งเริ่มคุยเริ่มจีบกัน
ฮะ เออ เออ ค่ะ เออ
เออแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเอออเล็กเนี่ยก็เป็นคนที่ถ้าถ้าเกิดนะใครได้ดูสัมภาษณ์ของของอเล็กเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าเล็กเป็นคนที่ไม่ได้กล้าจีบใครก่อนอยู่แล้วปกติไม่กล้าจีบใครก่อน
เออ ค่ะ
สมมติเจอพี่อยู่ข้างนอกแล้วก็น่ารักจังเลยขอเบอร์หน่อยแบบนี้อะไรเขาบอกไม่กล้าเป็นคนเขินนะฮะแต่ว่าตาเคสนี้เนี่ยจีบโบก่อนเลยถามว่าถูกไหมบอกว่าเหมือนเราได้เคยร่วมงานกันมาก่อนไปออกรายการมาถ่ายรายการเหมือนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เองก็จู่ๆเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเขาน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกปิ๊งขึ้นมาแล้วก็ชื่นชอบโบเมลดาเพราะน้องเป็นคนตลกขี้เล่นตรงๆแมนๆมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเฮ้ยชอบแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
happy ดีนะ
เออก็น่ารักดีอะไรก็หล่อดี
เลยถามว่าตอนเนี้ยอเล็กเนี่ยไม่โสดแล้วถูกไหมบอกบอกไม่อยากโสดครับนี่แล้วบอกว่าแม่เราไฟเขียวหรือเปล่าบอกจริงๆน้องเขาก็ไปไหนมาไหนกับแม่ตลอดอย่างวันที่เราไปถ่ายรายการก็ชวนน้องไปกินข้าวบางทีแม่เขาก็ไปด้วยแล้วก็อนุญาตให้พาแม่ไปเลยนะอเล็กบอกเข้าทางแม่ไปเลยจบๆนี่
อืม เออ ค่ะ ผู้ชายหน้าตาน่ารักด้วย
เออ
ฉันชอบผู้ชายหน้าตาอย่างเงี้ย
อเล็กธีรเดช
ฉันชอบผู้ชายหน้าตาอย่างนี้นะ
อืม
อืม โอมชอบผู้ชายหน้าตาแบบไหนอะ
ไม่มีอะไรนะ
อ๋อไม่มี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 ไม่ไม่ชอบผู้ชายด้วยเออไม่ชอบผู้หญิงด้วย
ไม่มีไม่มีไม่ชอบไม่อะไรทั้งนั้น เออ เออ ถือพรหมจรรย์
ไม่อะวันนั้นนี่เมื่อคืนเมียมึงแฟนเธอไลน์มาอีกแล้ว
ใคร ใครอะ
บอกว่าน้องโอมเนี่ยเป็นมิสแกรนด์มิสแกรนด์อันนี้ไม่ได้นะ
อะไรอะ
อ่าคองโกไม่ได้ต้องเป็นมิสแกรนด์อังกะลุง
อืม อ๋อ
เดินออกมาแล้วชอออกมาเลย
อ๋อใคร
แฟนเธอสามีเธออะ
หาแกงเม้นกันเนาะแต่ละคน
ที่เป็นที่เอาใช้หน้าแม่แม่กวางอ่ะเออเมียผมไปไหนครับ
เออ
ชอบจังเลย
เออใครเนี่ย
หน้าตาแต่งหญิงแต่เมียผมไปไหนครับ
หาแกงเม้นกันจริงๆอ่า
แล้วแกเป็นแฟนคลับรายการที่เหนียวแน่นมากเลยนะพี่คนเนี้ย
เม้นเก่งด้วย
เม้นเก่งด้วยทุกเม้น
เออเด็กชายกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยสักอย่างใช่ปะ
เอ
เออชื่อนี้แหละ
อนั่นแหละเน้นเก่งด้วยแต่ใช้หน้าแม่กวางกูนั่งขำกับตายเมียผมไปไหนครับ
เออ
หรือแอบไปได้กันมาแล้ว
โอ้ยไม่รู้จักตัวจริงคือใครยังไม่รู้เลย
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอบคุณขมิ้นชันตาบีจีครับ
อ่ะวันนี้ครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษหนึ่งกระปุกราคาสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อห้ากระปุกนะฮะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือสแกน คิว อาร์ Code สุขภาพดีได้เลยนะครับ